สวัสดีค่ะ รัศมีแขปล่อยคลิปร่ำไห้ค่ะ หลังจากที่ลิซ่า Blackpink ได้ส่งกำลังใจมาหาค่ะ เป็นอีกเรื่องราวสุดประทับใจสำหรับนักแสดงอารมณ์ดีค่ะ รัศมีแขฟ้าเกื้อล้น ที่เตรียมจะขึ้นชกบนเวที 10 fight 10 ซีซั่น2 ปะทะกับเอ็กทิตินันค่ะ ยิ่งกว่าการตื่นเต้น เตรียมขึ้นชกปิดซีซั่นนี้ก็คือไอดอลสาวลิซ่า Blackpink ได้อัดคลิปส่งกำลังใจมาให้ส่วนตัวด้วยล่ะค่ะ
โอ้ย แต้วเราก็นึกว่าแต้วจะส่งของมา โอ้ขอบคุณมาก
ฮัลโหล สวัสดีค่ะพี่แข ได้ข่าวจากพี่แต้วนะคะ ว่าจะลงชกเร็วๆนี้แล้วก็ขอเป็นกำลังใจให้นะคะ สู้ๆนะคะ แล้วก็หนูเนี่ยแอบติดตาม IG พี่แขอยู่ตลอดเวลาเลยจริงๆ แล้วก็หนูมีอีกเรื่องหนึ่งที่หนูอยากบอกคือตอนที่หนูไป Moonshot ที่ไทยแล้วเจอพี่แขตอนถ่ายรูป อยากจะบอกว่าหนูตื่นเต้นมากๆเพราะว่าหนูเพิ่งดูละครที่พี่แขเล่นไปเอง แล้วรู้สึกว่าแบบเฮ้ย เราได้เจอดารา oh my god อะไรอย่างเงี้ยค่ะ ก็จริงๆ แล้วหนูเป็น big fan ของพี่แขนะคะ ยังไงก็สู้ๆนะคะ ถ้าเกิดว่าโควิดหมดแล้วหนูมีโอกาสได้กลับไทยก็อยากเจอนะคะ อยากเจอจริงๆ ค่ะ อยากเจอเป็นการส่วนตัวด้วย แล้วก็ ยังไงก็ขอบคุณนะคะที่เป็นแฟนคลับหนู <laughs> ก็ไว้เจอกันนะคะ บ๊ายบาย
และล่าสุดค่ะรัศมีแขก็ได้โพสต์คลิปตัวเองร่ำไห้หนักมากด้วยความดีใจ บอกว่าก็นึกว่าแต้วจะส่งของมาขอบคุณมาก พร้อมทั้งระบุแคปชั่นว่าหลังจากได้ดูคลิปจากน้องลิซ่าขอบคุณแต้วมากนะ กระเทยเพิ่งตื่นกำลังใจนี้สำคัญกับเรามาก ครูมวยจะรู้แขจะฟัง Blackpink เวลาซ้อมบ่อยมาก เจอแบบนี้แขพร้อมแล้วสู้สุดใจบอกเลยค่ะ